สวัสดีครับ ผมเซลปันนะครับ brand partner ประจำสาขาซูบารุพระรามสองนะครับ วันนี้นะครับก็มีลูกค้านะครับสอบถามมานะครับว่าตัว XV อ่ะเวลาที่เข้าเกียร์ถอยหลังแล้วอ่ะตัวกระจกมองข้างด้านซ้ายอ่ะมันเอียงตามเพื่อที่จะช่วยมองเวลาถอยหลัง ตรงเนี้ยมันสามารถปิดฟังก์ชันนี้ได้ไหมลูกค้าถามมา ซึ่งตอบเลยนะครับว่าปิดได้ครับไม่ยากเดี๋ยวปันจะไปสอนว่าสามารถทำยังไงไปดูกันครับ ขั้นตอนการปรับฟังก์ชันนี้นะครับ เพื่อปิดนะครับ ก็คือให้เรามาที่หน้าจอนะครับ ตัวเกไมนะครับของตัวรถนะครับ แล้วก็ใช้ปุ่มกดฟังก์ชันนะครับ ด้านล่างนะครับ จะมีปุ่มขึ้นนะครับ ปุ่มลงนะครับ แล้วก็ปุ่มเซตนะครับ ให้เลื่อนฟังก์ชันนะครับ กดลงหรือขึ้นนะครับ เพื่อหาปุ่มที่เขาจะแจ้งขึ้นว่าให้กดปุ่มเซตค้างไว้นะครับ เพื่อเข้าไปตั้งค่านะครับ setting ให้กดปุ่มเซตค้างไว้ครับ หลังจากนั้นครับให้หาฟังก์ชันนะครับ Vehicle Setting นะครับ โอเค เจอปุ่ม Vehicle Setting แล้วให้กด Set เข้าไปนะครับ แล้วก็ทำหานะครับฟังก์ชันนะครับ Door Mirror Setting Setting นะครับ เข้าไปในฟังก์ชันนี้นะครับ กด Set เข้าไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ให้หาหน้าฟังก์ชันถัดไปครับ ให้มันจะเขียนว่า Reverse Tilt-Down Mirror ให้กดเข้าไปนะครับ กดเซตเข้าไป หลังจากนั้นนะครับ ให้เลือก off นะครับ แล้วกดเซตครับ เท่านี้นะครับ เราก็จะสามารถปิดฟังก์ชันได้แล้วนะครับ ไม่ยากใช่ไหมครับ เทคนิคการปิดตัวฟังก์ชันนะครับ เวลาที่เราเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ แล้วตัวกระจกด้านซ้ายเนี่ยจะเอียงตามนะครับ เพื่อช่วยมองนะครับ สามารถปิดได้นะครับ ฟังก์ชันนี้ลูกค้าก็สามารถทำเองได้นะครับ แต่ถ้าเกิดลูกค้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจที่เพจซูบารุพระรามสอง by punpun ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ปันก็ต้องลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ